ฮัลโหลมี เอฟ ซี
บ่ได้นอนดอกมือ
ที่ลาวไหมคะ
มี
ไม่รู้ว่ามีไหมแต่กลับไปวังกี้นี่ เข้าใจไหมวังกี้นี่
เมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้
คนถ่ายรูปเยอะมาก ขนาดอันที่เขาฉีดน้ำอยู่ แม่ที่เขายืนอยู่ทางไหนอะโลอะโลอะโล
<laughs>
อาโลหนึ่งในมาแรงชัวร์ขอบคุณครับ
อย่างหนึ่งในมาแรง
ไม่รู้
เพลงเขาได้มาหนึ่งในมาแรงอื่น
เนาะ
ขอให้ติดเทรน YouTube นะทุกคนหนึ่งถึงสิบในมาแรงอ่ะเอาเอาอันไหนก็ได้อ่ะ
แต่วันหนึ่ง แต่วันหนึ่งเขาอยากไปถ่าย YouTube แบบมา เขาพูดเปิ้ลหัวเขาอยากไปถ่ายไหม
เขาอยากติดมาแรงมากเลยเพราะน้องเรื่องเพลงเขาก่อนเขาอยากติดมาแรง
สมมติถ่าย YouTube นี่ เออครับหักคือเก่าหักเจ้า
เขาอยากเพลงยูติด YouTube อ่ะเขาอยากติดมาแรงหนึ่งถึงสิบในมาแรงเอา
อ๋อเหรอ ใน YouTube ใช่ไหม
ใช่หนึ่งถึงสิบในมาแรงนะทุกคนนะช่วยหนูปั่นวิวหน่อยนะ
อืมเอาฝันเป็นจริงนะ
ใช่
ดีนะสาธุ
แบบหนึ่งวันสองวันขอให้ขึ้นเทรน YouTube นะคะจ้างร้านคอมปั่นวิวโอ้ยรับปังวิวค่ะขอบคุณค่ะ